รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ผมปิติ ศรีแสงนามและรายการ Visions of ASEAN ก็กลับมาอยู่กับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านทุกวันอาทิตย์เวลา 8 โมงเช้าสำหรับปีนี้ปี 2558 และปี 2519 เรื่องหนึ่งซึ่งถือว่าเป็น Hot Issues ในการเตรียมความพร้อมประเทศไทย เพื่อที่จะเข้าสู่ประชาคม ASEAN นั่นก็คือเรื่องของเขตเศรษฐกิจพิเศษ แน่นอนครับ เรากำลังพูดถึง 5 พื้นที่รอบประเทศไทย ในการที่จะช่วงชิงความเป็นจุดศูนย์กลางของภูมิภาค นั่นก็คืออำเภอแม่สอดจังหวัดตาก จังหวัดมุกดาหาร อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว จังหวัดตราด และพื้นที่ทางภาคใต้ตอนล่างครับ สะเดาและประดังเบซา สะเดาและประดังเบซารวมถึงด่านนอกเป็นเกตเวย์ของประเทศไทย สู่พื้นที่ทางตอนล่างหรือ ASEAN ในน้ำ นั่นก็คือ malaysia และสิงคโปร์ วันนี้เราไปติดตามชมกันครับว่าที่จังหวัดสงขลา อำเภอสะเดา อำเภอประดังเบซา เขาเตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้ว ด่านนอกคึกคักแค่ไหน ไปติดตามชมกันได้เลยครับ
ด่านสะเดา ประตูข้ามแดนสู่ประเทศ malaysia เป็นอีกหนึ่งแห่งที่รัฐบาลประกาศให้เป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพรวมของเศรษฐกิจของจังหวัดสงขลากันก่อน
วันนี้รายการ Vision of ASEAN พาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดสงขลาค่ะ สงขลานับได้ว่าเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ หลังจากที่รัฐบาลมีการประกาศให้ที่นี่เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนะคะ และตอนนี้จะกำลังที่จะข้ามไปยังท่าเรือน้ำลึกสงขลาหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่บนแพเครื่องยนต์ค่ะ ซึ่งเป็นขนาดใหญ่สามารถรองรับรถนะคะ เพื่อที่จะขนถ่ายไปยังฝั่งนู้นได้ค่ะ และอีก 10 นาทีเราจะได้เห็นท่าเรือน้ำลึกสงขลาหนึ่งนะคะ ว่ามีขนาดใหญ่แค่ไหน และสามารถรองรับเรือขนส่งสินค้าได้มากน้อยขนาดไหนค่ะ
ท่าเรือสงขลา1หรือท่าเรือสิงหนคร ในนามที่ชาวสงขลารู้จักกันดีค่ะ เป็นท่าเรือน้ำลึก บริเวณชายฝั่งอ่าวทะเลไทยตอนล่างค่ะ สำหรับสินค้าที่ผ่านเข้าออกท่าเรือแห่งนี้ มีทั้งไม้ยาง ยางพารา อาหารแช่แข็ง เครื่องจักรกล อาหารสัตว์ และยังมีเคมีภัณฑ์อีกด้วย นอกจากนี้นะคะที่จังหวัดสงขลากำลังจะมีโครงการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกสงขลาแห่งที่2ค่ะ จะสร้างที่อำเภอจะนะค่ะ ซึ่งท่าเรือนี้ถูกวางเป้าหมายให้รองรับการขนส่งสินค้าไปยังฝั่งทะเลแปซิฟิก เช่นจีน ญี่ปุ่น อเมริกาค่ะ โดยขณะนี้นะคะอยู่ในขั้นตอนการศึกษาทบทวนและออกแบบค่ะ โดยคาดว่าจะใช้งบประมาณในการก่อสร้างประมาณ 14,000 ล้านบาทค่ะ ออกจากท่าเรือเราจะไปแวะดูพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมกันสักหน่อยนะคะ นิคมอุตสาหกรรมภาคใต้ตั้งอยู่ที่ตำบลฉลุงค่ะ นิคมแห่งนี้ทางจังหวัดสงขลากำลังผลักดันให้กำหนดเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษค่ะ ซึ่งจะเป็นพื้นที่เพิ่มเติมจากที่สะเดา เนื่องจากทางจังหวัดมองว่าที่นี่มีความพร้อมทางด้านศักยภาพและระบบคมนาคมค่ะ โดยพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่ถึง 2,247 ไร่ และยังมีพื้นที่ว่างเหลือมากมายในการต่อยอดทำโรงงานอุตสาหกรรมประเภทต่างๆได้อีกด้วย ซึ่งขณะนี้ก็มีโรงงานผลิตยางรถยนต์รายใหญ่ตั้งอยู่ค่ะ หากที่นี่ประกาศให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ ทางจังหวัดก็มีกำหนดเป้าหมายที่จะรองรับอุตสาหกรรมหนัก อุตสาหกรรมยางพาราทั้งหมดด้วยนะคะ และก็จะมีการเพิ่มเติมทางด้านอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลอีกด้วย อีกทางพื้นที่ตรงนี้เชื่อมต่อกับเส้นทางมอเตอร์เวย์ที่กระทรวงคมนาคมกำลังจะดำเนินการก่อสร้างค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
หลังจากที่เราตระเวนดูแหล่งขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดสงขลาในระดับของจังหวัดไปแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาดูแหล่งขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งตอนนี้เจ๊ยบอยู่ที่ตลาดสันติสุขนะคะ จริงๆแล้วตลาดสันติสุขหรือตลาดกิมหยงนั้นมีลักษณะที่คล้ายๆกัน แต่ว่าขนาดนั้นจะแตกต่างกันค่ะ ซึ่งตลาดสันติสุขตรงนี้ก็จะมีชาว malaysia นะคะ เดินทางมาจับจ่ายใช้สอยจำนวนมากค่ะ เราจะไปดูบรรยากาศกันว่าคึกคักมากน้อยขนาดไหนกันค่ะ
มาดูบรรยากาศการค้ากันบ้างนะคะ กลุ่มชาว malaysia ที่กำลังต่อรองราคาสินค้ากับพ่อค้าแม่ขาย เป็นภาพที่คุ้นชินของชาวหาดใหญ่ค่ะ ที่นี่ทุกๆสุดสัปดาห์ จะมีชาว malaysia เดินทางเข้ามาจับจ่ายซื้อสินค้า ทั้งของกินของใช้ ส่วนใหญ่จะมาเป็นแบบครอบครัวค่ะ
สินค้าบริโภคของที่ตลาดนี้นะคะจะมีความหลากหลายมากมายค่ะโดยเฉพาะสินค้าที่เป็นเกี่ยวกับพวกสมุนไพรค่ะโดยกำลังซื้อของคนที่มาซื้อที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นคนจีน malaysia เป็นกลุ่มคนที่มีฐานกำลังการซื้อสูงนะคะและทุกๆวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาก็จะพาลูกหลานมาเที่ยวช้อปปิ้งกันที่นี่ค่ะสินค้าที่ขายดีต้องยกให้เป็นสินค้าที่คนจีนมีความเชื่อว่าทานแล้วสุขภาพร่างกายจะแข็งแรงยอดขายอันดับหนึ่งเลยต้องยกให้นี่ค่ะ ลำไยอบแห้ง
คุณผู้ชมอยากรู้ไหมคะว่า เหตุผลที่ชาว malaysia นิยมเดินทางมาซื้อสินค้าที่หาดใหญ่ เป็นเพราะอะไร วันนี้เรามีคำตอบจากเจ้าของร้านขายสินค้าอาหารอบแห้งค่ะ ซึ่งเขาเปิดกิจการมานานหลายสิบปีแล้ว
ทำไมเขาถึงมาซื้อที่นี่อะคะมัน
เพราะว่าที่บ้านเขาเนี่ยยาคุณภาพมันต่างกัน ผมเคยถามเขานะครับเคยคุยกับลูกค้าเขาบอกว่าสินค้าไทยเป็นสินค้าที่คุณภาพเยี่ยม
ค่ะ
มากๆสำหรับชาวมาเลอย่างมาม่าเนี่ยครับ มาม่าเนี่ยบ้านเขาไม่มีมีแต่รสชาติจืดๆของบ้านเราเป็น
มีรสนู่นรสนี่รสต้มยำรสเนี้ย
ใช่มีรสต้มยำมีรสแกงกะหรี่ส่วนมากคนจะมาหาต้มยำต้มยำจะดังมากๆ
อ๋อ
สินค้าที่เป็นไทยหมดเลยนะครับ
ค่ะ
จะขายดีมากๆถ้าบอกว่า
ค่ะ
Made in Thailand thailand อย่างเงี้ยเขาจะถามว่ามาจากไหนอย่างพุทราอย่างเงี้ยมาจากเชียงใหม่มาจากอะไรเงี้ยถ้าเขาถามว่าเป็นของจีนเขาจะไม่ซื้อเขาจะซื้อแต่เป็นของไทยเท่านั้นเลย
ค่ะ ค่ะ อืมแล้วส่วนใหญ่ในการลดราคาให้เขาเนี่ยพี่ลดเยอะมากน้อยขนาดไหนคะ
เยอะมากน้อยขนาดไหนก็ลดได้นะครับลดอย่างมะม่วงเม็ดมะม่วงหิมพานต์เงี้ยลดโลหนึ่ง20-30 บาทก็ได้ถามว่า20-30 บาทเนี่ยก็ประมาณ15%ก็ประมาณ บางทีลูกค้าขอเป็น10%
15%
10%อย่างงี้ได้ไหมเราก็คุยกันว่าถ้าคุณซื้อเยอะมันก็ได้10%อย่างเงี้ยมันก็ได้มันอยู่ที่การคุยกันมากกว่าถ้าเราสื่อสารกับเขาได้เข้าใจมากมันก็ทำให้เราได้เปรียบได้โอกาสในการขายมากขึ้น
อืม ค่ะ ภาษาสื่อสารนี่เป็นภาษาอังกฤษเหรอคะ
ส่วนมากใช้ภาษาอังกฤษกับภาษาจีน
อ้อภาษาอังกฤษกับภาษาจีน
ก็คือจีนกลางภาษาจีนถ้า
ค่ะ
ส่วนมากคน malaysia จะพูดได้3ภาษาจีนกลาง
ค่ะ
อังกฤษแล้วก็มาลายู
อ
ส่วนืมากเราใครเก่งถนัดภาษาไหนก็อย่างผมนี่ถนัดภาษาจีนกับภาษาอังกฤษก็จะใช้ภาษาจีนกับภาษาอังกฤษช่วยกัน
ม อืมค่ะ
จังหวัดสงขลาถือได้ว่ามีความสำคัญต่อการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจนะคะ โดยเฉพาะที่ด่านสะเดา ซึ่งตอนนี้กำลังปรับปรุงค่ะ และมีแผนขยายรองรับบรรดานักท่องเที่ยวและการค้าให้มากขึ้น ติดตามรายละเอียดเหล่านี้ในช่วงหน้าค่ะ จากหาดใหญ่เราเดินทางมาที่เทศบาลเมืองสะเดาค่ะ พื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษที่รัฐบาลได้ประกาศเมื่อต้นปีที่ผ่านมา อำเภอสะเดาจะกลายเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งประกอบไปด้วย 4 ตำบลด้วยกันค่ะ คือ ตำบลสำนักขาม ตำบลสำนักแต้ม ตำบลสะเดา และตำบลประดังเบซาค่ะ โดยจุดที่เรากำลังจะไปก็คือ ด่านสะเดาค่ะซึ่งอีกชื่อหนึ่งก็คือด่านนอก หรือว่าด่านจางโหลน แต่ก่อนที่เราจะถึงหน้าด่านประมาณ 1 กิโลเมตรครึ่ง พื้นที่2ข้างทางริมถนนกาญจนวนิชจำนวนพื้นที่ 1,274 ไร่ ในอนาคตจะกลายเป็นลานพักตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ ซึ่งก็ไว้รองรับการขนส่งสินค้า และก็เป็นลานพักสินค้าไปในตัวด้วย คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าด่านสะเดาเป็นด่านชายแดนที่มีมูลค่าการส่งออกและนำเข้าสูงสุดอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ สินค้าที่เข้าออกด่านสะเดานั้นมีมูลค่าสูงถึง 300,000 ล้านบาท โดยในปี 2557 นั้นมีสินค้านำเข้าประมาณ 190,000 ล้านบาทค่ะ และสินค้าส่งออกประมาณ 150,000 ล้านบาทเลยค่ะ
ขาออกก็ 155,229
ส่วนจำนวนรถบรรทุกที่เข้าออกนั้นมีมากถึงปีละประมาณ 335,000 คัน และรถยนต์กับรถมอเตอร์ไซค์เข้าออกรวมกันนะคะ ประมาณ 460,000 คันค่ะ หากดูที่ตัวเลขทางการค้า จะพบว่าด่านสะเดามีการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจสูงขึ้นแทบทุกๆปีเลย ถนนกาญจนวนิชถนนสายหลักที่มีความสำคัญต่อด่านสะเดาค่ะ ถนนเส้นนี้ตรงยาวไปถึงหาดใหญ่ และอีกฝั่งก็เชื่อมไปยัง malaysia ค่ะ ปัจจุบันนี้จะเห็นได้ว่าการจราจรค่อนข้างติดขัดมากๆ ซึ่งตอนนี้กำลังเร่งขยายถนนเพื่อแก้ไขปัญหานี้อยู่
ถ้าทุกคนไปที่ด่านสะเดาก็จะเห็นภาพการแออัดทั้งสินค้าแล้วก็คนเดินทางค่ะ ก็จะแออัดอยู่ที่เดียวกัน อันนั้นเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งเหลือเกิน เพราะว่าปริมาณการขนส่งสินค้าก็เยอะมาก คนเดินทางก็มากมายนะคะ ก็ต้องมีการบริหารจัดการในแง่ที่ ถนนเราเนี่ยเต็มละ ถนนปกติที่เป็นสี่เลนเนี่ยก็ต้องคิดในเรื่องของการก่อสร้างมอเตอร์เวย์จากตัวด่านสะเดาเองเนี่ยเข้าไปถึงหาดใหญ่ นะเข้าไปถึงหาดใหญ่เพื่อเป็นทางเลือกให้รถที่ขนสินค้าเข้ามารวมทั้งประชาชนหรือผู้โดยสาร ที่เลือกเส้นทางการเดินทางได้นักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ด่านสะเดาแห่งนี้กำลังมีถนนมอเตอร์เวย์หาดใหญ่สะเดาตัดเข้ามาถึง ซึ่งจะเป็นเส้นทางสร้างขนานไปกับถนนเส้นเดิมค่ะ คาดว่าจะสามารถลดปัญหาการจราจรที่ติดขัด และอำนวยความสะดวกในการคมนาคมขนส่งได้มากขึ้น อีกทั้งจะมีการเพิ่มช่องทางการเดินรถข้ามพรมแดนระหว่างไทยและ malaysia อีกด้วย จากแผนที่นี้จะเห็นได้ว่าในอนาคตอันใกล้ ด่านสะเดาจะมีระบบถนนเข้าถึง 2 โครงการด้วยกันค่ะ เส้นแรกสีน้ำเงิน คือโครงการก่อสร้างทางด่วนมอเตอร์เวย์หาดใหญ่ถึงสะเดา ระยะทาง 47.2 กิโลเมตรค่ะ งบลงทุนประมาณ 10,000 ล้านบาท ส่วนเส้นที่ 2 คือเส้นสีแดง เป็นทางยกระดับของทางการพิเศษแห่งประเทศไทย หลายภาคส่วนของหน่วยงานรัฐตั้งเป้าให้ด่านสะเดาเป็นด่านนำร่อง โดยต้องมีศักยภาพเป็นด่านสากลค่ะ คือต้องมีช่องทางการให้บริการแยกกันระหว่างด่านตรวจคนกับด่านตรวจสินค้า ลักษณะการทำงานต้องเป็นแบบ one stop service ค่ะ และเขตรับผิดชอบของด่านนั้นก็จะให้สิทธิประโยชน์แก่ผู้ประกอบการหลายอย่างค่ะ เช่น เขตปลอดภาษีอากร คลังสินค้า ค่าทัณฑ์บนประเภทต่างๆ และจะมีการส่งเสริมให้มีการจ้างแรงงานต่างด้าวในพื้นที่ เพื่อลดการกระจายเข้าเมืองอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีมาตรการสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่รัฐบาล กระทรวงการคลังและกรมศุลกากรจะมีการประกาศกำหนดต่อไปค่ะ ส่วนด้านความพร้อมของอำเภอสะเดาที่จะก้าวเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนั้น ทางด้านนายกเทศมนตรีเมืองสะเดาบอกว่า พร้อมค่ะ และหากมีการปรับแก้ผังเมืองด้วย ก็จะสามารถลดปัญหาความแออัดของประชากร รวมถึงการจราจรได้อีกด้วย
การลงทุนเดิมๆที่นี่มีอยู่แล้วนะเพราะว่าอยู่ติดกับพรมแดนที่มีการค้าขายแล้วก็สามารถส่งสินค้าออกต่างประเทศได้ดีทางมหาสมุทรอินเดียที่ว่าเราเรียกว่าอันดามันมหาสมุทรอินเดียที่ต้องผ่านทางนี้นะครับ นักลงทุนก็พยายามจะมาใช้เส้นพื้นที่ของเราเนี่ยตั้งอุตสาหกรรมด้านการค้า ต่างๆมากมายนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ยางพารา ที่มีป่าปลายตามเส้นทางถนนกาญจนวนิชและถนนปาดังเบซา ตรงนี้ก็ ยิ่งทำให้ที่มีอยู่เดิมแล้วก็ยังตื่นตัวมากขึ้น เพื่อรองรับในอนาคตที่มองว่าตรงนี้ต้องเป็นพื้นที่ที่มีความเจริญและก็สามารถทำมาหากินทำมาค้าขายได้มากกว่าที่อื่นเพราะว่าอยู่ติดกับพรมแดนและมีด่านทั้งสองด่านด้วยจังหวัดต้นๆของจังหวัดเลยอำเภอสะเดาเนี่ยที่มีการเจริญเติบโตนะครับ
ช่วงหน้าเราจะมาเปรียบเทียบศักยภาพด่านสะเดากับด่าน malaysia กันค่ะ และมาดูโครงการพัฒนาด่านสะเดาจากพื้นที่ 10 ไร่ จะกลายเป็นพื้นที่ 700 กว่าไร่ได้อย่างไร ติดตามกันในช่วงหน้า
คุณผู้ชมคะตอนนี้จะอยู่ที่ด่านพรมแดนสะเดานะคะ ซึ่งด่านตรงนี้มีความสำคัญต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจระหว่างไทยและก็ malaysia เป็นด่านที่มีความสำคัญที่สุดของประเทศไทยในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ ในแต่ละวันนะคะก็จะมีรถบรรทุกเข้าออกแบบนี้นะคะจำนวนมากเลยค่ะ และที่สำคัญปัญหาของด่านสะเดาก็คือการจราจรที่แออัดนะคะ ด้านหลังเนี่ยเป็นส่วนของอาคารนะคะ กินพื้นที่ประมาณ 4 ไร่ค่ะ แบ่งเป็นลานจอดรถที่อยู่ทางด้านซ้ายตรงนู้นนะคะ 6 ไร่ด้วยกัน แต่ว่าภายในปีนี้ค่ะ ด่านที่นี่จะมีการพัฒนาครอบคลุมพื้นที่ให้กว้างไปอีกประมาณ 20 ไร่ ซึ่งคาดว่าน่าจะแก้ไขปัญหาการจราจรที่ติดขัดแบบนี้ได้ค่ะ
ด่านสะเดาเป็นที่ตั้งของด่านศุลกากรสะเดาและด่านตรวจคนเข้าเมือง ตั้งอยู่ที่บ้านคลองพวน ตำบลสำนักขามค่ะ เป็นด่านศุลกากรทางบกของไทยที่เชื่อมกับด่านบูกิตกายูฮิตัมของรัฐเคดาประเทศ malaysia อาคารที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้ เปิดใช้มาตั้งแต่ปี 2536 แล้วนะคะ ด้วยรูปแบบโครงสร้างที่ใช้มานาน ปัจจุบันก็เกิดปัญหาความแออัดทั้งจำนวนคน จำนวนรถยิ่งถ้าช่วงในวันหยุดเทศกาลหรือวันหยุดสุดสัปดาห์นั้น โอ้โห ยิ่งหนาแน่นมากกว่านี้ค่ะ
เรื่องขายเข้ามาเป็นส่วนใหญ่เป็น 70% เป็น malaysia
70% เป็น malaysia
ครับคนไทยประมาณ 20%
ค่ะ
นอกนั้นก็จะเป็นพวกเวียดนาม สิงคโปร์ อินโดนีเซีย แล้วก็ พม่า แล้วก็มีจากยุโรปบ้างครับผมช่วงเทศกาลจะมีท่องเที่ยวแบบครอบครัว
ค่ะ
มากันเป็นรถบัสใหญ่ๆ มาประมาณวันหนึ่งถ้าเป็นช่วงเทศกาลก็มาประมาณเกือบ100 คันรถ
โอ้100 คันรถเลยเหรอ
ครับผมแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยก็ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 คนต่อวัน
อืมค่ะ
ครับผมโดยส่วนมากจะไป hatyai ก่อน hatyai ก็จะเลยไปสงขลาและบางครั้งก็อาจจะเลยไปต่างจังหวัดใกล้ๆเคียงนะครับแต่ถ้าช่วงเทศกาลเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
พระเรื่องอะไรเนี่ยเขาก็จะเลยไปนคร
อืม
ครับผม ถ้าเป็นพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ยปริมาณคนเข้าจะมากเพราะว่า
ค่ะ
malaysia เขาจะหยุดวันศุกร์ ก็ทำให้นักท่องเที่ยวเขาจะเดินทางเข้าประเทศไทยมาเที่ยวประเทศไทย
ค่ะ
แล้วก็จะกลับออกไปวันอาทิตย์
หากเปรียบเทียบความหนาแน่นระหว่างหน้าด่านสะเดาในฝั่งไทย กับหน้าด่านบูกิตกายูฮิตัมของประเทศ malaysia นั้น จะเห็นความแตกต่างได้ชัดค่ะ เพราะว่าหน้าด่านบูกิตกายูฮิตัมจะมีหน้าด่านที่กว้าง และมีช่องทางมากกว่าของไทย ทำให้การเดินทางในประเทศ malaysia ได้รับความสะดวกสบายมากกว่าค่ะ ในปัจจุบันด่านสะเดามีพื้นที่ 10 ไร่ค่ะ พื้นที่ในอาคารมีทั้งฝั่งขาเข้าและขาออกรวมกัน ซึ่งขณะนี้กำลังขยายพื้นที่ออกไปด้านข้าง 20 ไร่ค่ะ อยู่ตรงบริเวณที่กำลังมีการก่อสร้างนี่แหละค่ะ กรมศุลกากรจะมีการย้ายอาคารออกไปนะคะ โดยจะแยกระหว่างอาคารผู้โดยสารขาออกและผู้โดยสารขาเข้า เหลืออาคารเดิมใช้สำหรับการตรวจสินค้า ซึ่งจะใช้งบประมาณ 117 ล้านบาทค่ะกำหนดเสร็จประมาณปลายปีนี้ ในอนาคตนะคะ ก็จะมีการนำระบบบาร์โค้ดมาใช้ในการควบคุมรถยนต์เข้าออกอีกด้วย
ก็ตอนนี้ทางศุลกากรเขากำลังก่อสร้างอาคารใหม่ ตอนนี้ก่อสร้างอาคารขาออกก่อน มีงบอยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็กำลังก่อสร้างอาคารขาออกอยู่ อาคารขาออกก็เราจะมีช่องตรวจหนังสือเดินทางเพิ่มเป็น20 ช่อง แล้วก็มีช่องตรวจหนังสือเดินทางของพวกขับขี่รถยนต์มาอีก4ช่องตรวจครับ ก็เราก็เตรียมตัวแล้วฮะว่าทีนี้เราก็จะจัดกำลังไว้เสริมตลอดเวลา ถ้านักท่องเที่ยวมา ใช้บริการของเรามาก เราก็จะพยายามหาเจ้าที่มาเสริม เพื่อจะให้ รองรับให้บริการนักท่องเที่ยวให้ได้ แต่ทั้งนั้นเราจะ เร็วมากที่สุดก็ไม่ได้ เพราะว่าเราต้องมีการความมั่นคงมาช่วยเป็นหลักนะครับ เพราะเราจะบริการเต็มที่เลยจนลืมความมั่นคงก็ไม่ได้ครับ
การขยายด่านยังมีเฟส 3 ค่ะ เรียกว่าโครงการก่อสร้างด่านศุลกากรสะเดาแห่งใหม่ ครอบคลุมพื้นที่ 720 ไร่ ขยายเพิ่มเติมในพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าคลองลาดปังค่ะ โดยจะปรับรูปแบบการให้บริการศุลกากรในรูปแบบ One Stop Service ค่ะ แยกพื้นที่การผ่านพิธีการตรวจปล่อยสินค้าและผู้โดยสารออกจากกันอย่างชัดเจน พร้อมทั้งจะนำพื้นที่ 500 ไร่ทำเป็นคลังสินค้า โดยใช้งบประมาณ 1,000 ล้านบาทค่ะ หากแล้วเสร็จนะคะ จะสามารถรองรับรถได้ปีละประมาณ 800,000 คัน เศรษฐกิจที่นี่คงคึกคักไม่ใช่น้อยเลยค่ะ
เราก็ได้ไปเรียนรู้อย่างเต็มที่ไปแล้วนะครับ ว่าปัจจุบันนี้ความเป็นมาชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่สะเดาของคนที่ประดังเบซาและด่านนอกเป็นยังไงบ้าง แน่นอนครับ 2 พื้นที่นี้ด้วยความได้เปรียบทางด้านภูมิศาสตร์ ด้วยระบบโครงสร้างพื้นฐานที่มีความพร้อมไม่ว่าจะเป็นท่าเรือหรือสนามบินที่หาดใหญ่ รวมทั้งการคมนาคมขนส่ง ซึ่งกำลังจะมีมอเตอร์เวย์ซึ่งกำลังจะมีถนนไฮเวย์ที่ดีขึ้นในอนาคต รวมทั้งระบบรถไฟในอนาคต ก็จะทำให้พื้นที่ตรงนี้กลายเป็นจุดศูนย์กลางของภาคใต้ตอนล่าง ในการที่จะเชื่อมโยงเศรษฐกิจไปสู่ malaysia และสิงคโปร์ได้อย่างแน่นอน แต่คำถามที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ แล้วพื้นที่ตรงไหนล่ะที่จะเป็น growth node หรือ growth pole ของพื้นที่ตรงนี้ ผมเชื่อว่าพื้นที่ที่จะเป็นจุดศูนย์กลางจริงๆ น่าจะไม่ได้อยู่ที่สะเดาหรือประดังเบซาครับ แต่น่าจะไปอยู่ที่เดิมซึ่งมันเคยเป็นมาตลอด 40 ปีที่ผ่านมาครับ นั่นก็คืออำเภอหาดใหญ่ครับ เพราะหาดใหญ่คือจุดศูนย์กลางทางการค้าส่งค้าปลีก เพราะหาดใหญ่คือจุดศูนย์กลางในการประมูลยาง น้ำมันปาล์ม และหลาย ๆ อย่างอยู่แล้ว เป็นจุดศูนย์กลางทางคมนาคมขนส่งด้วย ปริมาณการทำธุรกรรมของหาดใหญ่มีแต่จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แน่นอนว่าการค้าชายแดนผ่านทางสะเดา ผ่านทางปาดังเบซา และฐานการผลิตที่จะย้ายไปตามนิคมเศรษฐกิจ หรือว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษตรงนี้ น่าจะช่วยเสริมให้หาดใหญ่และจังหวัดสงขลา มีบทบาทที่โดดเด่นมากขึ้น แต่เราอย่าสนใจแต่เฉพาะเรื่องของประชาคมเศรษฐกิจที่พูดถึงแต่เฉพาะการลงทุน การค้าสิทธิพิเศษทางการค้าต่างๆ เท่านั้น จริงๆ เรื่องหนึ่งซึ่งเราจะต้องสนใจด้วยเพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมในหาดใหญ่ในสงขลาให้ปลอดภัยมากขึ้น ความเสี่ยงลดลง นั่นก็คือเรื่องของประชาคมการเมืองความมั่นคง ASEAN ครับ เพราะแน่นอนว่าการสร้างสิ่งแวดล้อมให้มีความปลอดภัยมากขึ้น ความเสี่ยงที่ลดลง จะเอื้อให้การค้าการลงทุนเป็นไปได้อย่างดี และแน่นอนที่สุดครับปัญหาเดิมๆ อย่างเช่นภัยจากผู้ก่อการร้าย ภัยจากการแบ่งแยกดินแดน การวางระเบิดชุมทางรถไฟหาดใหญ่ สถานีรถไฟหาดใหญ่ สนามบินหาดใหญ่ หรือแม้แต่โรงแรมลีการ์เด้นต้องถูกขจัดไปครับ และถ้าจะให้เรื่องตรงนี้สำเร็จได้ ผมคิดว่าบทบาทของภาคความมั่นคงของประเทศไทยอย่างเดียว คงจะไม่เพียงพอ แต่ถ้าเราดึงเพื่อนบ้านของเราในประชาคม ASEAN ไม่ว่าจะเป็น malaysia อินโดนีเซีย หรือแม้แต่สิงคโปร์เข้ามามีบทบาทด้วย การแก้ปัญหาเรื่องความมั่นคงเหล่านี้น่าจะสำเร็จได้โดยเร็วครับ นอกจากเรื่องของการเมืองความมั่นคงที่ทำให้ สงขลาหาดใหญ่ กลายเป็นพื้นที่ซึ่งมีความปลอดภัยมากขึ้นแล้ว ยังต้องพูดถึงเรื่องของสังคมวัฒนธรรมด้วยครับ แน่นอนคนที่ทำค้าขายในบริเวณนั้นส่วนใหญ่เป็นขนาดกลางขนาดย่อมครับ ใน malaysia SME 81% เป็นลูกจีน ในหาดใหญ่คนค้าขายส่วนใหญ่เป็นลูกจีน วิธีการทำการค้าแบบลูกจีน หรือเขาเรียกว่ากงสี ที่เน้นความเป็นเครือญาติ เน้นความเป็นเพื่อน เน้นความรู้จักกันในระดับตัวบุคคล เป็นเรื่องสำคัญมากครับ ในขณะที่ลูกค้าพฤติกรรมของเขาส่วนใหญ่ เป็นลูกค้าที่เป็นผู้บริโภคชาวมุสลิม เรารู้จักวิถีชีวิตแบบฮาลาลวิถีชีวิตแบบอิสลามดีมากน้อยแค่ไหน และแน่นอนครับ เมื่อเราใส่ใจทั้งเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม การเมือง และความมั่นคง เขตเศรษฐกิจพิเศษสะเดาประดังเบซารวมถึงหาดใหญ่และจังหวัดสงขลา ก็จะกลายเป็นเกตเวย์สู่ภาคใต้ตอนล่างได้อย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ว รายการ Visions of ASEAN และผมปิติ ศรีแสงนาม จะกลับมาพบกับคุณผู้ชมได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า ทุกวันอาทิตย์เวลา 8 โมงเช้าทางช่อง 3 Standard Definitions สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ